รถผมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้10 ล้อ10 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 ล้อเคพี่ส้มแน่นอนจริงว่ะ เชี่ย เชี่ยเชี่ย ยอมว่ะพี่ยอมเลย
หนึ่งไหม
หนึบจริงๆหนึบจริงหนึบจริง
ช่วงล่างคือใครบอกว่า Fortuner ขับไม่ดี Fortuner ไม่เกาะถนน ไม่เชื่อ
ไอ้อะ ส้ม พี่ส้ม พี่ส้มแม่งเติมด้วย พี่ส้มโอ้โหเท่ มันเหมือนจะหลุดแล้วอะเฮ้ย มันจะหลุดแล้วพี่ แค่ หลังไม่เอาอยู่ว่ะ
ขวาไหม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 
นี่พี่เป็นญาติกับเฉินหลงไหมเนี่ย สวัสดีครับผมตุ้ย AF ครับผมวันนี้ครับผมมาอยู่กันที่ AC Power ครับอยากจะมาแก้ปัญหาช่วงล่างที่มีปัญหามายาวนานกว่า 7 ปีครับกับรถผมคันนี้ใช้ชีวิตประจำวันถ่ายละครถ่ายรายการมันก็จะมีปัญหาเรื่องโคลง เจอหลุมเจอบ่อมันก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถโรงงานมันก็จะมีอะไรที่มันเป็นมาจากโรงงานเท่านั้นแต่ถ้าเกิดอยากจะให้รถมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากกว่านี้เห็นเขาล่ำลือมานานครับว่าถ้ามา AC Power ต้องมาหาผู้ชายคนนี้ครับแล้วรถมันจะจบปัญหาทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆในรถของเรานั่นก็คือพี่ส้มนั่นเองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้
สวัสดีครับตุ้ย
ผมทำตัวเหมือนพิธีกรเลย
อันนี้ให้ตุ้ยเปิดก่อนเลยได้ข่าวมาว่าแบบรถคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน
ด้วยความที่ใช้มานานใช่ไหมเจอพี่ๆนักแสดงโดยเฉพาะพี่ชายผมไอ้โกสินทร์ซึ่งเขาก็ได้มานั่งรถผม
ครับ ไอโก <laughs> เรียกชัดๆนะ
ไอ้โกสินทร์ <laughs> ซึ่งเขาได้มานั่งรถผม
ครับผม
แล้วผมก็บอกว่าตุ้ย ไป ทำรถไหม ไปหา AC Power ไหมเขาว่างั้น ผมก็เลยทำไมมันเป็นยังไงเขาบอกว่ารถมึงอะโค้งเขาว่างั้นเขานั่งอะเขานั่งฝั่งซ้าย
ใช่ ใช่สิรถเขาไม่โค้งนี่ใช่สิใช่ไหมรถเขาไม่โค้ง
<laughs> ผมก็เลยสงสัยว่าเดี๋ยวก่อนพี่มาทำอะไร AC Power ก็เลยไปดูคลิปที่เขามา AC Power แล้วก็ได้เห็น
ครับ
ความมหัศจรรย์ผมอะสงสัยมานานแล้วการขับขี่แบบที่พี่ส้มขับเนี่ย
ครับ
มันควรจะเกิดขึ้นแค่ในสนามแข่งเท่านั้นเพราะส่วนตัวผมเคยผ่านการแข่งรถมาก่อนใช่ไหมผมก็จะรู้สึกว่าไอการขับขี่แบบพี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าเป็นอันตรายหรือว่าผาดโผนหรือไม่เป็นมาตรฐานไม่ต้องไปขับในสนามเท่านั้นไม่ใช่นะแต่พี่มีของดีอะไรที่มันทำให้
ครับ ครับ
เกิดความมหัศจรรย์ในรถคันนั้น
พอดูคลิปแล้วคันเลยใช่ไหม
ๆรู้สึกข้องใจและคันยิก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 
จริงๆ เลยต้องมานี่พื้นฐานช่วงล่างของรถเดิมๆไม่ว่าจะเป็นโช้คเดิมหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนโช้คใหม่
ฮะ
หรือจะปรับช่วงล่างใหม่ทั้งหมด นั่นคือระบบหลักก่อน ระบบหลักเราจะมีความ performance ในระดับหนึ่งมีคุณภาพในระดับหนึ่ง
ฮะ
ใส่ AC Power หรือกันโคลงของเราหน้าหลังเข้าไปมันก็จะเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย
อืม
ในแบบที่เป็นโช๊คอัพที่เป็น performance แบบเดิมโช๊คอัพเดิม
ครับ
แต่วันนี้เราจะทำให้มันเหนือกว่านั้นตุ้ยใช้รถมาแล้วประมาณ7ปี
ครับ
เลขไมล์กี่โลครับ
90,000
90,000 โลโช๊คอัพเดิมสปริงเดิมของ standard จากโรงงานมีการเสื่อมสภาพแน่นอนแต่ไม่ได้เสียคำว่าไม่ได้เสียนั้นแปลว่าไม่แตกไม่รั่วคนทั่วไปก็มักจะมองว่ามันไม่แตกไม่รั่วคือมันไม่เสียแต่มันไม่ปกติ
ก็ยังใช้ได้
มันไม่ปกติซึ่งบางครั้งเราใช้งานเราขับทุกวันมันก็ชิน
ใช่
มันคงเป็นอย่างนี้แหละ
แต่คนที่ไม่ชินอ่ะอย่างไอ้กูมานั่งรถผมอ่ะ
เขาก็จะรู้ไงเพราะว่าเขาจะรู้ดีว่ารถมันไม่ปกติแน่นอนแล้วโช๊คอัพเดิมสปริงเดิมของเดิมจากโรงงานเราต้องปลดลงแล้วนะ
เขาจะรู้ทันทีใช่ ใช่สิรถเขาปกตินี่
มันถึงเวลาต้องปลดลงแล้วนะวันนี้เราต้องมาจัดเต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมจัดให้ไปเลยโช้คหน้าหลังเป็น
<laughs> ครับ
Profender
ฮะ
oem2.5 แต่เป็นรุ่น Tool Series ปรับ Two Way ทางหน้าหลังสปริงหลังจาก
อือฮึ
Profender เป็น Progressive สปริงท่อไอเสียจาก AC Power คันเร่งไฟฟ้าจานเบรกผ้าเบรกจาก Nectar ตัวนี้จานเบรกผ้าเบรกบอกเลยนะทนความร้อนสูง600องศาเบรกมาจานแดงๆหรือว่าเบรกกระทันหันเบรกต่อเนื่อง
ครับ
performance ของเบรกยังดียังสามารถเบรกได้อยู่เอาอยู่ปลอดภัยท่อไอเสียจาก AC Power จะเข้าไปทำให้การคลายไอเสียระบายไอเสียได้อย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนเกียร์จะ smooth ขึ้นเพราะเรารถเราเป็นเกียร์ออโต้
ฮะ
ถ้าท่อโล่งเกินไปปัญหาของท่อโล่งเกินไปสำหรับรถเกียร์ออโต้คือเกียร์ไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนช้า
อ๋อนี่คือนอกเหนือจากความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในรถผมพี่ยังเพิ่มความกระชากกระแทกกระทันให้ผมด้วย
เขาเรียกว่ามันต้องมาแบบ full set ทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์ช่วงล่างดีการคายเสียของเครื่องยนต์ดีคันเร่งไฟฟ้าจาก ECU Shop เข้าไปลดการหน่วงของคันเร่งทำให้คุณตุ้ยรีบร้อนเวลาจะไปไหนแบบกระทันหันต้องปุ๊ดปั๊บปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดไปได้เลย
เดี๋ยวก่อนผมสงสัยอันนี้หรือเปล่าที่เป็นพระเอกในท้องเรื่อง
อันนี้พระเอกท้องเรื่องเลยนะครับโอเค
คือผมอยากรู้ว่ามันหนักหรือมันเบาพอได้มาจับมันไม่หนัก
ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กหล่อสปริงขึ้นรูปแต่ว่ามีเป็นสูตรเฉพาะของ AC จะมีส่วนผสมเพราะฉะนั้นในการหล่อเข้ามาปุ๊บเราก็จะมีเจาะยิง magneto มาตรวจมวลสารหรือว่าตรวจส่วนผสมของเนื้อเหล็กว่าได้ตามมาตรฐานที่เรากำหนดหรือไม่
แค่อันนี้นะที่ทำให้เกิดความมหัศจรรย์
ใช่ คือมันไม่ใช่แค่ตัวท่อน arm สปริงอย่างเดียวมันจะมีอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆเดี๋ยวตอนที่เราประกอบติดตั้งลองดูเทคนิคการติดตั้งต่างๆ
แต่ประสิทธิภาพมันโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้เลยอ่ะวันนี้
อย่างนี้ดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะลุยเลยดีกว่าไปครับลุยเลยช่างลุยเลย
BT ของการันตีมาที่ AC แล้วรถคุณนั้นจะก็คุณภาพนั้นก็ดีระดับโลก ไม่ต้องรอให้มันถึงมอเตอร์โชว์ AC Power AC AC Power AC Power ครบเลยจบเลยที่เดียว อยากได้ของดีมาที่ AC ผมการันตี yeah Celebrity coming ทุก week โดยไม่ต้องฟีด yeah Everybody believing in AC กันทุกคันเลยต้องชอบ รถกูโคตรเท่ทุกเวลาดูที่ล้อแล้วก็ยาง if you know อยู่ที่ AC ดูกันดีๆ อย่างพวกกูแม่งโคตรพอดี เห็นแล้วอยากได้อย่ารอซีเข้ามาแล้วทำในทันที มาที่ AC ไม่ว่าล้อยางโช้คอัพสปริงแหนบกันโคลงกันเทพหน้าหลังพร้อมบริการโคตรดีทั้งทนและทานนี่แหละที่หามานานจงฟังไม่เวอร์หรอครบจบที่ AC Power
เอาละตอนนี้ถึงเวลา ที่ผมได้มานั่งอยู่หน้าพวงมาลัยแล้วเอาจริงๆนะพี่ส้มผมศึกษางานของ AC Power อยู่พอสมควรเป็นเดือน
ครับ
กว่าผมจะตัดสินใจมา ทำที่ร้านพี่ และแล้ววันนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึง
ไปเถอะ
ไปเลยเหรอ
ไปเถอะใจร้อน
เอาละ
ใจร้อนไป เป็นไงบ้างครับนุ่มไหมครับเห็นนะ
สิยังไม่ถึงไหนเลยเพิ่งออกเลยพี่ก็
ยังไม่ถึงไหนเลย ตรงไปเลยครับ
เอาจริงๆผม ไม่ได้รับความนุ่มนวลของการขับรถเนี่ยมาหลายปีมากนะเพราะผมก็ถือผมคิดว่าแบบ
ครับ
รถออกจากโชว์รูมเนี่ยผมว่าน่าจะพอแล้วมาเซตกับพี่ส้มดูซิว่า มันจะต่างกับ7 ปีที่ขับมาไหม
ลองโยกดูครับลองโยกคุณไรดู มันจะคืนกลับได้ง่ายๆ ท่อไอเสียไม่ดังเนาะ
เอาจริงๆมันก็เหมือนเดิมนะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดังขึ้น
ท่อไอเสียผมเนี่ย มันทำให้การคายไอเสียเนี่ยมันลื่นขึ้นโล่งขึ้นการเปลี่ยนเกียร์ต่อเนื่องขึ้นมันก็ทำให้ม้ามาเร็วขึ้น ตรงนี้โค้งอันตรายอยู่เดี๋ยวเราเข้าขวาไปเลยครับค่อยๆแปะเลี้ยงขวาไป ลองเดินรอบดูครับ ลองเดินรอบไปเรื่อยๆครับ เป็นไงครับ
ล้อลั่นละ
เป็นไงฮะไปเลยครับกดไปครับ ไปได้เลยครับ
ล้อลั่นล้อลั่น เพราะธรรมดาถ้าผมอยู่ในสนามแข่งคือผมต้องเลี้ยงพวงมาลัย
เราแค่ประคองมันเข้ามันก็ดูดให้เรา
104
นิ่งนะ
นิ่งเลยพี่ของเดิมเมื่อเช้าไม่ใช่อย่างนี้
พวงมาลัยไม่สั่นนะครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวโค้งหน้าจะเป็นโค้งอันตรายกว่าโค้งเมื่อกี้นะ เราเข้าไลน์นอกเหมือนเดิม ลองเข้าดูครับ ไปเลยครับไปไป ไปครับไปครับ ไปครับ
ลั่นแล้วล้อลั่นแล้ว
หนึบดีไหมครับหนึบดีไหมหนึบไหม
อยู่ว่ะพี่ อยู่เลยอยู่เลย
หนึบไหม control arm ตัวหน้ามันจะเข้าทำให้วงเลี้ยวเรามันไม่บานเราเข้ามันก็เข้าง่ายขึ้นคมขึ้นทำให้เราคุมพวงมาลัยได้เสถียรขึ้น
โค้งอย่างเมื่อกี้จริงๆผมเดินทางผ่านแถวนี้บ่อยแต่ผมก็ไม่ค่อยผมไม่กล้าอยู่แล้วพี่ถ้าเกิดจะมาเข้าหนักๆอ่ะ
ครับ เดี๋ยวจะบอกว่า
ก็อย่างที่บอกผมกล้าทำเฉพาะในสนามแข่งผมไม่กล้าทำข้างนอก
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราชิดซ้ายใต้สะพานข้างหน้านะครับยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บคุณตุ้ย จอดซ้ายนะครับเดี๋ยวผมพาขับต่อ
มันมาถึงแล้วใช่ไหมฮะ
มันมาถึงแล้วครับ
นักแข่ง AC Power
ไม่ใช่นักแข่งขับรถบ้านๆนี่แหละ
เดี๋ยวโห มาแล้วส่งเชงนะ AC Power เวอร์เวอร์เวอร์
จอดซ้ายจ้าจอดซ้ายเดี๋ยวผม ลองขับให้ดูนะครับ
เอาสิครับก็มาดิครับ <laughs> เชียร์รถผมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ แค่ โอ้โห นึกว่าอยู่พีระเซอร์กิตแน่นอนวะพี่ต้ม เชี่ย เชี่ยเชี่ย พี่ต้มสิบล้อ
ขวาไหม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 
เอออันนี้เหตุการณ์จริง
10 ล้อ
เปลี่ยนไปเลยอ่ะรถผมเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เปลี่ยนไหม
พี่แน่นอนว่ะ
รถมันจะขับดีขึ้นครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือ feeling เรามันกระชับขึ้นแต่ตอนนี้ที่ผมขับรถคุณตุ้ยอ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งต้องปรับปรุง คราวหน้ามีเวลานัดผมอีกทีหนึ่งเปลี่ยนลูกหมากด้านหน้า
ฮะ
ไม้ตีกลองไปแหลก
ไปแล้วเหรอ
มัน fitting ไม่ได้น้ำหนักมือมัน เรารู้เลยว่าเวลาเราขับเนี่ยถ้าไม่มีกันโคลงหน้าคันนี้หน้าเบามากเลย หน้ามันเบาไปถ้าได้ชุดไม้ตีกลองอีกสักชุดหนึ่งบอกว่าขับโคตรดีเลย โอเค
แม่งเลยหักศอกด้วย โอ้สิบล้อสิบล้อสิบล้อ สิบล้อเคพี่ส้มแน่นอนจริงว่ะ รถปูนพี่ส้มแน่นอนว่ะ
รถปูนครับ
อยู่ๆก็ไปสอดรถปูน
เราอยู่ในเลนเราเขาอยู่ในเลนเขา
นี่พี่เป็นญาติกับเฉินหลงไหมเนี่ย
สถานการณ์จริง
แน่นอนว่ะ เมื่อกี้รถปูนซ้ายมือพี่ก็ไปอ่ะ
สถานการณ์จริงสมมุติว่าถ้าเราไปเมืองกาญแล้วขึ้นเขาอยู่เมืองกาญซ้ายมีรถปูนอยู่
แน่นอนว่ะ
เราอยู่ขวาเรารถปูนอยู่ซ้ายแล้วมันเป็นเขาอยู่ข้างหลังบี้ตูดเรามาเราจะไปไหม
รีบบวกไปก่อนเลย
มันก็ต้องไป สถานการณ์จริงถ้าเรายกข้างหลังก็ทิ่มท้ายถ้าเราไม่ไปข้างหลังก็ทิ่มท้ายใช่ไหมเราก็ต้องไปแต่เราจะไปยังไงให้มันปลอดภัย แค่รักษาลายรักษาเลนคุณให้อยู่
ยอมว่ะพี่ยอมเลย
หนึ่งไหม
หนึบจริงๆหนึบจริงหนึบจริง
ช่วงล่างคือใครบอกว่า Fortuner ขับไม่ดี Fortuner ไม่เกาะถนน ไม่เชื่อ
คือพี่เซตมาโดยที่พี่รู้อยู่แล้วว่า ถ้าอนาคตมันมีอะไรที่มันปึ๊บปั๊บเนี่ยมันเอาอยู่แน่นอน
มันทำให้เราปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราวิ่งวิ่งไปมีรถตัดหน้ามีคนข้ามถนนโมไซค์เบรกกระทันหันหรือรถข้างหน้าเบรกกระทันหันขึ้นมาเนี่ยเราจึงสามารถควบคุมรถได้ดี
โอ้โห เฮีย มันเหมือนจะหลุดแล้วอ่ะเฮ้ย มันจะหลุดแล้วพี่ แค่ หลังไม่เอาอยู่ว่ะ เฮ้ย
หน้าก็ไม่บาน ตูดก็ตืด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 
นี่คือมันเป็นการทำงานคู่กันใช่ไหมทั้งกันโคลงหน้ากันโคลงหลัง
มันช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันกันโคลงหน้าจะช่วยคุมมุมล้อทำให้มุมล้อมันไม่บานออก
ฮะ
หลังก็คุมให้ตูดมันไม่ปัด
เพราะมันเหมือนแบบจะไปจะไปแต่มันไม่ไปว่ะ มันจะหลุดจะหลุดเหมือนไม่มันก็ไม่หลุด
แต่ รถ
คุณลูกค้าทั้งหลายที่จะมา AC Power นะผมบอกเลยว่า ไม่เสียดายตังค์ของคุณที่จะมาลงกับรถ ของคุณเองเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คช่วงล่าง กันโคลงหน้าหลังบอกเลยว่าแบบ เอาอยู่อ่ะอยู่เลยอ่ะ ไอ้อะ โจ๊ก พี่ส้มแม่งเติมด้วย พี่ส้มโอ้โหแค่ พี่ส้มเติมว่ะ ไอ้ยะ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
สุดตีนจริงว่ะพี่
มันต้องอย่างนี้มันไม่เห็นมันไม่ใช่มันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างฮะเบรกปุ๊บแตะปุ๊บหยุดเลยปั๊บ
สุดตีนจริงพี่นอกจากรถไปดีแล้วอ่ะพี่ขับดีด้วยไงประเด็นเนี่ยคือแบบผมไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะเว้ยแต่แบบโหพี่แม่งสุดว่ะสุดจริงสุดจริงอันนี้สุดจริง
เป็นยังไงบ้างครับผม
บอกเลยว่ายอมเลยยอมทุกสิ่งอย่างกับการที่มีช่วงล่างที่มันดีอยู่แล้วบวกกับฝีมือการขับของพี่แต่ที่โดยทั้งหมดทั้งปวงถ้าไม่มีช่วงล่างที่รองรับฝีมือดียังไงผมว่าก็ไม่น่ารอด
ถูกต้องครับตุ้ยรู้หรือยังว่าทำไมใครๆก็ต้องมา AC Power
อันเนี้ยหายข้อข้องใจเป็นปิดทิ้งเพราะว่าสงสัยมานานแล้วก็พยายามศึกษาก่อนอ่ะก่อนที่จะตัดสินใจมาเปลี่ยนสิ่งใดๆใต้ท้องรถกับพี่ส้ม
ทักษะการขับหรือหลักการขับเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ขับได้จริงๆตุ้ยก็ขับได้ลูกค้าทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์จาก AC Power ขับได้หมดแต่ว่าเราอยากบอกให้ว่าช่วงล่างที่ดีมี performance ที่ดีแล้วเราไว้ใช้ในยามที่มันฉุกเฉิน ขนาดผมขับขนาดนี้มันยังปลอดภัยแล้วเราใช้งานในชีวิตจริงเราไม่ได้ขับขนาดนี้เรายิ่งโคตรปลอดภัยเลย
คือเบื้องหลังการจะทำเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างอ่ะอยู่ในความควบคุมความปลอดภัยทุกอย่างนะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่วัดเลยนะก็คือกันโคลงเพราะผมรู้สึกแบบ ตอนนั่งเนี่ยมันจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แต่มันรู้สึกได้เลยว่าหน้ากับหลังอ่ะมันเอาอยู่เพราะไอ้กันโคลงใช่มันดูดมันดึงไว้มันดึงไว้ตลอด
มันดูดอยู่มันดูดอยู่ มันช่วยเคลียร์แรงน้ำหนักจัดสมดุล กันโคลงหลังจะช่วยเคลียร์แรงน้ำหนักจัดสมดุลทำให้การถ่ายเทน้ำหนักมันเขาเรียกว่ามันถ่ายเทได้สมบูรณ์ขึ้น ในเมื่อที่รถเอียงเลี้ยวซ้ายรถเอียงขวาเลี้ยวขวารถเอียงซ้ายแต่ทำไมมันเอียงขนาดนั้นแล้วรถมันไม่ยกอ่ะ
ใช่แล้วบวกกับที่พี่ทำเป็นประจำคือฟึบ
กระชากไปกระชากนะครับ
ฟึบฟึบคือมันเหมือนจะไม่อยู่แล้วแต่พวงมาลัยมันคืนตรงเร็ว
ตูดนี่เหวี่ยงป้าบป้าบป้าบ
มันต้องไปแล้วอ่ะมันต้องไปแล้วอ่ะถ้าเอาจริงๆอ่ะพี่
ช่วยหมด พวงมาลัย control arm จะคุมในเรื่องของปีกนกตัวล่าง
ครับ
ทำให้คืนศูนย์ได้เร็วทำให้การขับขี่มี performance ที่สมบูรณ์ขึ้นโช๊คอัพจาก Profender เป็นโช้คที่มีคุณภาพดีผมใช้คำว่าจัดเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยแล้วท่อไอเสียจาก AC Power ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับท่อซิ่งวิ่งเงียบ
ของทุกสิ่งอย่างวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า
ครับผม
ท่อ AC Power
ครับ
สองอย่างนี้คือเติมเต็มสิ่งที่มันมีอยู่แล้วทำให้กระชากกว่าเดิมดีใจนะที่พี่ทักผมบอกว่าใส่กล่องหรืออะไรมาหรือเปล่า
ทำให้ ใช่ มันแรงไงมันแรงมาแต่มันมาแต่มันมา
คือจริงๆมันไม่ได้มีการใส่กล่องหรือจูนใดๆคือมันเกิดจากสิ่งที่พี่ส้มเติมมาแล้วมันก็ทำให้เติมเต็มส่วนช่วงล่างอย่างที่พี่บอกว่าโช้ค
ครับ
Profender เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ละมุนกว่าเดิมอยู่แล้ว
ละมุนกว่าเดิมใช่
แต่สิ่งที่ผม confirm เลยนะอันนี้ไม่ได้มาขายของเพราะด้วยความที่มาเจอพี่ส้มหรืออะไรใดๆวันนี้เจอพี่ส้มครั้งแรกด้วยแต่ confirm เลยนะกันโคลงหน้าหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
ช่วยชีวิตคุณได้เลยถ้าเกิดยามเวลาที่แบบจวนตัวอ่ะพูดง่ายๆเมื่อกี้มันก็มีเคสเหมือนเป็นเคสตัวอย่างทำให้ผมรู้สึกเป็นเคสศึกษาได้เลยว่าถ้าผมอยู่ในโค้งแล้วผมเจอ10 ล้อรถปูนอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
มันจะผ่านมายังไงวะถ้าเกิดมันอยู่ในวินาทีที่ต้องวัดแล้วอ่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าเราอยู่ในโค้งแบบนั้นรถปูนอยู่ซ้าย
ใช่
เราอยู่เลนขวารถหลังก็มาเร็วเบรกไม่ได้ยกไม่ได้เขาดันท้ายเราอยู่
หยุดไม่ได้ยกไม่ได้ ยังไงก็ต้องไป
มันต้องไปแต่ไปยังไงให้มันปลอดภัย
ใช่ confirm เลยพี่กันโคลงหน้ากับกันโคลงหลังถ้า คุณยังลังเลอยู่แล้วคุณยังแบบดีเปล่าวะดีเปล่าวะผม confirm เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้มาลองแล้วบอกเลยว่าดีจริงพี่มาลองเลยมาลองมาลอง
เบรกดีไหม
เรื่องเบรกเนี่ยแตะนิดเดียวอยู่แล้ว
อันนั้นผ้าเบรกอย่างเนคเตอร์จานเบรกอย่างเนคเตอร์เนี่ยเป็นตัวสเปคโปรทนความร้อน600องศาผมบอกว่าเลยว่าแค่แตะเฉยๆมันก็ดูดแล้วเมื่อก่อนเวลาตุ้ยเบรกเนี่ยตุ้ยต้องเน้นใช่ไหม
ใช่พี่
แค่แตะเฉยๆมันไม่ลงถูกป่ะต้องเน้น
อันเนี้ยนิดเดียว
อันนี้แค่วางเท้ามันก็ดูดลงแล้ว
รู้เรื่องเลย นิดเดียวเลยแล้วก็เอาอยู่
นี่คือ ใช่แล้วก็เบรกต่อเนื่องกันมันก็ยังทนความร้อนแล้วมันก็ยังเอาอยู่นี่คือคุณสมบัติของจานเบรกผ้าเบรกที่ดี
ฉะนั้น ถ้าใครที่ลังเลอยู่คิดจะเดินเข้ามาใน AC Power มาเลือกเลยครับทุกผลิตภัณฑ์ของ AC Power ที่มีอยู่ในร้านนี้ confirm ว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วโดยเฉพาะกันโคลงหน้าและกันโคลงหลังนี่บอกเลย
เอา แล้วครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ต้องขอขอบคุณตุ้ยด้วย
ครับผมยินดีพี่ขอบคุณมากพี่ส้ม
ขอบคุณครับตุ้ย ยังไงใช้ดีบอกต่อรอครบจบที่ AC Power กับคลิปนี้ EP นี้ ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยช่อง YouTube Channel กันโคลง AC Power TV นาม Facebook Fanpage กันโคลง AC Power TV นาม Line Official @AC Power เว็บไซต์ acpowerthailand.com เบอร์โทรตรงผมข้างล่าง 0865991564 คลิปนี้ EP นี้อีกช่องทางหนึ่งลืม TikTok AC Power ครับฝากด้วยอีกหนึ่งช่องทางแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะ กดถูกใจให้ด้วยนะ
อ่า
คอมเมนต์มานะ
อ่า
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
บ๊ายบายนะ
แอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องกันโคลงผมคิดว่าต้อง AC หากมีนาทีที่ฉุกเฉินมาต้องร้อยสี่จะหักหลบหรือตกหลุมยังควบคุมได้ดีระบาดแล้วทั่วไทยจะคันไหนก็ AC AC ด้วยแท่งเรกมหัศจรรย์ไม่ว่าใครที่ได้ลองใช้บอกต่อกันไปให้ไวทั้งนั้นเสร็จแล้วจะ